หนึ่ง ทหารอิสราเอลล้อมอันชีฟาโรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดในฉนวนกาซาขณะที่ผู้ป่วยหลายร้อยคนรวมถึงเด็กทารกหลายสิบคนยังติดอยู่ข้างใน มีผู้ป่วยอย่างน้อย สามสิบสอง รายรวมถึงทารกคลอดก่อนกำหนด สาม ราย เสียชีวิตในช่วง สาม วันที่ผ่านมา สอง โจไบเดนกล่าวว่าอันชีฟาต้องได้รับการปกป้อง และเรียกร้องให้กองกำลังอิสราเอลดำเนินการล่วงล้ำน้อยลง สาม กระทรวงสาธารณสุขกาซาระบุโรงพยาบาลทุกแห่งในกาซาตอนเหนือไม่สามารถใช้งานได้ ท่ามกลางการขาดแคลนเชื้อเพลิงและการต่อสู้ที่รุนแรง สี่ หน่วยงานสหประชาชาติ ยู เอ็น อาร์ ดับเบิลยู เอ เตือนว่าการดำเนินการช่วยเหลือในฉนวนกาซาจะถูกปิดลงใน สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้า เว้นแต่จะอนุญาตให้เชื้อเพลิงเข้าไปในดินแดนนี้ ห้า ยู เอ็น อาร์ ดับเบิลยู เอ กล่าวว่าได้รับรายงานที่น่ากังวลอย่างยิ่งว่ากองกำลังความมั่นคงของอิสราเอลได้เข้าไปในโรงเรียน ยู เอ็น อาร์ ดับเบิลยู เอ แห่งหนึ่งและศูนย์สุขภาพสองแห่งในฉนวนกาซาพร้อมรถถัง และใช้รถถังเหล่านั้นในการปฏิบัติการทางทหาร หก รถบรรทุกที่ขนส่งความช่วยเหลือที่จำเป็นอย่างยิ่งผ่านจุดข้ามราฟาจากอียิปต์อาจหยุดดำเนินการในวันนี้เนื่องจากขาดเชื้อเพลิง เจ็ด อิสราเอลอ้างว่าได้ค้นพบศูนย์ปฏิบัติการของกลุ่มฮามาสใต้โรงพยาบาลเด็กรันติซิตี้ในกาซาและหลักฐานที่บ่งชี้ว่าตัวประกันถูกจับไปเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมอาจถูกควบคุมตัวที่นั่น แปด ซี เอ็น เอ็น รายงานว่าเจ้าหน้าที่สหรัฐเปิดเผยข่าวกรองว่ากลุ่มฮามาสมีหน่วยบัญชาการอยู่ใต้โรงพยาบาลอันชิฟาในเมืองกาซาจริง เก้า กลุ่มฮามาสเปิดเผยว่า ได้หารือกับผู้ไกล่เกลี่ยของกาตาร์เกี่ยวกับการปล่อยตัวประกันผู้หญิงและเด็ก เจ็ดสิบ คนในฉนวนกาซาเพื่อแลกกับการหยุดยิงของอิสราเอลเป็นเวลา ห้า วัน แต่อิสราเอลปฏิเสธความเป็นไปได้ของการหยุดยิงจนกว่าจะปล่อยตัวประกันทั้งหมด สองร้อยสี่สิบ คน สิบ เจ้าหน้าที่ของสหประชาชาติยืนสงบนิ่งหนึ่งนาทีเมื่อวานนี้เพื่อรำลึกถึงเพื่อนร่วมงานกว่าร้อยคนที่ถูกสังหารในฉนวนกาซานับตั้งแต่สงครามอิสราเอล-ฮามาสเริ่มขึ้นนับเป็นความขัดแย้งที่ร้ายแรงที่สุดสำหรับเจ้าหน้าที่ที่เคยมีมา สิบเอ็ด รัฐมนตรีต่างประเทศอิสราเอลเอลีโคเฮนยอมรับแรงกดดันจากนานาชาติที่เพิ่มขึ้นสำหรับการหยุดยิงเขาคาดการณ์ว่าอิสราเอลจะมีหน้าต่างทางการทูตคือทางออกอื่นเป็นเวลา สองถึงสาม สัปดาห์ก่อนที่แรงกดดันจะเริ่มเพิ่มมากขึ้น สิบสอง โจโกวิโดโดประธานาธิบดีอินโดนีเซียประเทศที่มีมุสลิมมากที่สุดในโลก จัดการเจรจากับประธานาธิบดีสหรัฐเมื่อวานนี้ที่ทำเนียบขาวเรียกร้องให้โจไบเดนพยายามมากกว่านี้เพื่อหยุดยั้งความโหดร้ายในฉนวนกาซาและช่วยให้เกิดการหยุดยิง สิบสาม ยี่สิบเจ็ด ประเทศในสหภาพยุโรปออกแถลงการระบุว่าโรงพยาบาลต้องได้รับการปกป้อง และประณามกลุ่มฮามาสที่ใช้สถานพยาบาลและพลเรือนเป็นโล่มนุษย์ สิบสี่ เจ้าหน้าที่รัฐบาลสหรัฐร้อยคนจากกระทรวงการต่างประเทศและหน่วยงานพัฒนาระหว่างประเทศ ลงนามบันทึกภายในที่วิพากษ์วิจารณ์ทำเนียบขาวที่ไม่คำนึงถึงชีวิตของชาวปาเลสไตน์และแสดงให้เห็นถึงความไม่เต็มใจที่จะลดความรุนแรงในสงครามอิสราเอล-ฮามาส สิบห้า อาร์คบิชอปแห่งแคนเทอร์เบอรีเรียกร้องให้หยุดยิงในสงครามระหว่างอิสราเอลและฮามาสโดยกล่าวว่า ขนาดการเสียชีวิตของพลเรือนและภัยพิบัติด้านมนุษยธรรมในฉนวนกาซานั้นไม่สมเหตุสมผล